สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวสัตว์ทั้งหลายแหล่กัน มีกี่ตัวบ้างครับเนี่ย ตัวแรกเลยนะครับ ก็คือจะ cow วัว pink cow วัวสีชมพู Cow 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 นะครับ ไม่ใช่ cow นี่ไปเลยนะครับ Let's go let's go let's go มาตัวอื่นบ้าง Elephant ช้าง Elephant ไป Buffalo ปวดหลังนะเนี่ยใช่ Reindeer Fish Dog เอ้ยนี่มีตัวนี้ด้วยทีเล็ก มีช้างนะช้างช้าง สีฟ้า เอ้ยนี่มีคอยาวด้วย กัดกันกัดกัน โอเคสำหรับวันนี้ลาทุกคนไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย